เริ่ม
ทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ เด็กชายอดิชาทักแก้วกับ วิทวิน
มาที่พี่ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ตอนนี้
ต่อด้วยเมื่อกี้นี้คลิปเมื่อกี้นี้ว่าเป็นช่วงเริ่มต้นใช่ไหมครับ แนะนำตัว
ใช่ครับ มันจะเป็นแนะนำซุปผักของผมนะครับ
ซุปผักของผมนะครับ ตอนนี้อ่าผมดูที่ครับว่าซุปผักเราเดือดยังครับอ้าวเริ่มดู
ครับผม
เปิดยังไงครับผม
อย่างนี้ครับถ้ามันฝามันร้อนครับ
นี่ครับผม ฝามันร้อนครับ โดยใช้ไอ้นี่มาครับ เปิดเป็นไงครับ เดือดยังครับ
น่าจะเดือดนะครับ
เดือดแล้วครับเอาวางไว้ก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ใช่คร
โอเคคัรับ
บ
โอเค สุดยอดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับผม
ซุปผักอธิชานี่มีอะไรเป็นพิเศษครับ
อย่าลืม นั่นก็คือ ผงบรอกโคลี่ครับ
ผมมอคคอรี่และอะไรอีกครับผม
แล้วก็ แล้วก็น้ำเย็นครับ ไม่มีน้ำแข็งครับ เมื่อกี้หนู เมื่อกี้ผมตักเจอน้ำแข็งมาผมเอาน้ำแข็งมาแล้วผมก็ใส่เองเลยครับ
อ๋อแข็งใส่เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เอาน้ำแข็งใส่กระติกน้ำแล้วก็เอาน้ำใส่เองเลยครับพ่อ
อ๋อครับผม
นะครับผมตอนนี้นะครับ
ครับผมว่าไง
เราก็จะมาดูว่าจะ
เอาดูดูครับดูครับดูครับเป็นไงบ้าง
เกิดครับ ดู จับครับนี้ครับ
เป็นไงครับ เดือดยังครับ โอ้เดือดแล้วครับอธิชา เป็นไงครับ
อืมมันมันเหมือนใกล้จะสุกแล้วนะครับ
เออเหมือนใกล้จะสุกแล้วเอาวางลงเราต้องปรุงอะไรไหมครับอธิชา
ใส่เครื่องปรุงแล้ว
ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว
แม่มันจะสุกหรือยังตอนเนี้ย
ถามพ่อสิถูกยัง
ไม่มันจะสุกยังตอนนี้หนูบอก
ใกล้แล้วเดือดแล้วน่ะ
เดือดแล้วอธิชาครับว่าไงครับ มันเดือดแล้ว
ครับแล้วก็ปิดฝาแล้วนะ
ไฟฝาแล้วครับ แล้วไงต่อครับ
ตอนนี้ครับแล้วก็จะ
นั่งลงครับนั่งลง
วันนี้ครับเราก็จะนั่งมาเหมือนแคมปิ้งมากครับ
นู่นน่ะนู่นน่ะนั่งนู่นน่ะนั่งนู่นน่ะนั่งนู่นละหันหน้ามาอย่างเงี้ยเออโอเค
ตอนนี้นะครับมันสุกหรือยังเนาะ
อื้อหือหอมว่ะ
หอมไหมครับ
โอ้
สุดๆไหมครับ
ของพี่บอลหอมว่ะ
ครับ
ผมผมน่าจะหอมที่สุดในระดับโลกครับ
หอมที่สุดในระดับโลก ครับ ก็คลิปนี้เราต้องลาไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพื่อซุปอร่อยผู้ซุปผักอร่อยอร่อยของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ก็
subscribe บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ